วัสดี สวัสดีจ้า
ค่ะ ไทเฮียนเดียวกัน
เหรอ
ไทเฮียนเดียวกัน
ภาคเดียวกัน
แม่มัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันหมายความว่า
ครอบครัวเดียวกัน
เหรอเหรอ
ครอบครัวเดียวกันแก้วนามา
เหรอ อ๋อเธอเธอเล่นเป็น เล่น
แก้วนามา
อ๋อแก้วหน้าม้า
จ้า
เหรอ
ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มาแจกบท แจกบทแล้วก็ซ้อมพอคร่าวๆแล้วก็ค่อยเอาไป หัดรำทำการบ้านเจ้าของ
อืม
พี่มดมาไม่ทัน
ทำไม
ตอนที่หนูเล่นเป็นผีบ้าอยู่เนี่ยเลยมาไม่ทัน
เมื่อกี้เล่นเล่นแล้วเหรอ
ซ้อมไปแล้ว
เหรอ
ต้องถามแก้มว่า
ไม่แล้วเป็นไงเมื่อกี้มาไม่ทันไม่ได้ถ่ายเป็นไงเล่นเป็นแก้วหน้าม้าได้ปะ
พอได้ไหม แกไม่ได้ถ่ายพี่เมื่อกี้พี่มาแกมาไม่ทัน
เล่นเล่นแก้วหน้าม้าเป็นไงมั่ง เล่นแก้วหน้าม้าเป็นไงมั่งสายใย
มันถามว่าเรียนพ่อใดบอ
ได้
ได้ไหม เหรอ <laughs> เหรอ เหรอ
ไม่บอกปล่อยให้งง
อืม
ต้องลุ้นนะต้องลุ้น
ไม่ไม่
เหรอไม่ได้ดูไง
อ่า
ต้อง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 ให้ เอฟ ซี มาลุ้นเอา เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายดูหมดจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์
เหรอ
เออ
อืม
ถ้าถ่ายเบิดจะบ่มีอหย่างมาเซอร์ไพรส์ต้องมาว่าให้ถ่ายเบิดเอา
ว่า
อืม
ทำได้ว่าได้บัดนี้ตัดออกกับสร้างเล่าสิแหม่
ไม่ได้ถ่าย
ฟังนะ จะไม่ได้
แล้วใครใครเป็นพระเอกอ่ะ
ทำนองนี้
ใครเป็นพระเอกใครเป็นพระเอก
ต้น
เหรอ ต้นกับใครต้น
บัดเป็นยักษ์
วัดเป็นยักษ์เหรอ
ค่ะ
เข้าใจเนาะว่า แก้วหน้าม้าเป็นคนที่มอบเธอมาให้พระปิ่นทอง
เล่นได้ไหมโอเคไหม
ก็น่าจะโอเคอยู่
มาถามระเบียบต่อไป
อ่า
แก้ว แก้วหน้าม้าอยู่ไหนลูกพร้อมกับ
สุสายใยเป็นแก้วหน้าม้าผมไม่ได้ถ่าย
แก้วหน้าม้าค่ะ บอกกับ
ไม่ถ่ายได้
คนน้อย
ดู
เป็นแก้วมานี่มาจ้า
แก้วหน้าม้า
รู้เลยบอก
ได้
ไม่ ไม่อีกแล้ว
อ่ะให้ดู
ในเรื่องนี้ทำไมแบบนี้เนี่ยเข้าใจหรือยังสุฉากนี้ก็คือเขาบอกให้เธอน่ะไปมีลูก กลับมาขอยจังสีแต่งงานในเจ้า
จ้า
หนูก็เลยไปแปลงเป็นคนผู้งามเข้าใจบ่
จ้า
แล้วมีลูกกลับมาพระปิ่นทองเอาแหวนให้
จ้า จ้า
พอเธอได้มาปั๊บเธอมาพร้อมกับพวกผู้ให้ล่ะซึ่งพระปิ่นทองก็สิบอกว่าแหวนนี่เป็นแหวนเขาก็จริง ลูกนี่แสดงว่าเป็นลูกเขาแต่เธอไปรักมาจังไหน ปิ่นทองนี่ยังสงสัยเลยลูกว่าแก้วนามาไปรักเอาไปรักเอาลูกของแก้วมานี้มา เข้าใจเนาะที่จริงก็เป็นลูกเธอแต่เธอมาในคราบของแก้วหน้าม้า
จ้า
เนาะในเรื่องก็คือทำให้คนรู้จักว่า พระพินท้องเนี่ยยังเข้าใจว่าเธอเนี่ยไปรักกับลูกแก้วมณีมา เออเอา เอาแก้วน้ำมามาแบบที่นี่ แก้วนั่งอุ้มลูกน้อยอันนี้เพราะต้องอุ้มน้อยเป็นจูงลูกน้อยเพราะว่าจะเอามานะเป็นตัวโตเลย เออ มานะอยู่ไหนอ่ะเออมามากับแม่
มานะลูก
นั่งแก้วจูงลูกน้อยเลย เปลี่ยนเป็นคำนะลูกเพราะว่าตอนนี้ที่แรกพ่อที่แรกที่แรกพ่อพอใจว่าจะพ่อก็เลยให้เป็นตัวเลยเป็นตัวก็เลย
รายละเอียดผมไม่ได้ทราบครับถ่ายให้บรรยากาศทั่วไปใน
เรื่องหยังบ่มีหูมายืนอยู่ในท้อง
ต้นต้น
มายืนอยู่มามายืนอยู่ในท้องพระโรง
ว่าเป็นพระเอกเรื่องนี้เป็นพระเอกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเป็น
เป็นอะไร แสดงเป็นบทบท
ปิ่นทองครับ
ฮะ
ปิ่นทอง
ปิ่นทองอ๋อ
รับบท สลับกันกับวัดศิวดล
อ๋อ
วัดเป็นยักษ์ เป็นทองวันไหนใครเล่นใครป่วยก็สลับกันเล่น
โอเค
ก็ติดตามพี่น้อง
ครับ
ถวายบังคมพี่คะ เสด็จปู่ เสด็จปู่ เสด็จปู่เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
สี่ห้า
เอาทุกคนรู้รู้ตัวเองหรือยังลูกรู้บทตัวเองหรือยังความรู้สึกก็คือแก้วนาม่าเนี่ยเอาพวกเธอพวกเธอหูจักกันมาแต่ใส่มาแต่พฤษี สองคนเนี่ยมาเป็นเมียพระมณีคือมาเป็นเป็นเมียของปันปัน เนาะสองคนนี่เป็นความรักนี่ มาที่นี่เธอน่ะมันเอาลูกมาลูกเป็นลูกไปลูกของแก้วมณี ซึ่งซึ่งตอนนี้เราแก้วมณีกับเราเนี่ย ต้องเป็นเธอเล่น
แล้วก็เรียกว่าธนูคืนมันมันก็แบบ ธนูคืนมันก็แบบว่าซากูกระเทือนทางเงินหนอกบอกสูงกว่าคืนเลยดีกว่า
นั่งยักษ์ค่ะนั่งยักษ์ ยักษ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
อภิวัฒน์
ครับ
โอ้โหเจอนานเลยคิดถึงของ
จริงครับเอง
คิดถึงเหมือนกัน โอ้เจอหลายโอ้โหนานพอสมควรนาน
เดือน
ขึ้นเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
หน้าตาดีเลยสายกิ๊กเลยนะ โอเคครับผมครับพระเอก
ครับครับใช่ครับครับ
จังสิมาว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเฮาเป็นหลานของเฮาว่ามา
ถึงหน้าไหนแล้ว
ว่าหนูมีแหวนวงนี้
อ๋อ มีแหวนพวกนี้พี่คะ เสด็จพ่อ
เสด็จปู่
เสด็จย่าเสด็จ
เสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จพี่
เฮ้ย
แหวนนี่ แหวน นี่มันแหวน ที่เฮามอบให้แก้วมณี สาวชาวป่า
เฮ้ย นี่มันแหวนที่เฮามอบให้แก้วมณีสาวเจ้าเจ้าชิงแหวนกับเด็ก
โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้รอเลยนะ รอเลยนะ อ่าสุดยอดเลย ให้ดูบรรยากาศ การสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของวัดเป็นอย่างดีนะครับผม น้องอิงก็มานะครับแฟนคลับ เอฟ ซี
กลางแปลนมาเลยแกล้งมากตามหนึ่งอย่างมัน
อ้าว เอ๊ะอ้าวเห็นว่าผมได้ยินข่าวว่าจะไปอยู่วงอื่นไม่ใช่เหรอ
ครับผม
เออแล้วทำไมกลับมา
หมดหมดครับ
ฮะ
ยักษ์เขาไม่จ่ายเขาไล่ตีกลับมาครับ
อ๋อเขาไม่เอาเหรอ
ครับแล้วมาเป็นยักษ์ที่นี่ต่อ ยักษ์วงนู้นเขาไม่จ่ายเขาไล่มาวงนี้มายักษ์เป็นยักษ์วงนี้อยู่
เห
นื่อย
เออ
แย่เลย
เออ
ก็เลยต้องมายักษ์แถวนี้
มันมันไม่เอกต้องอยู่วงนี้
ครับเพราะอะไร
วงอื่นไม่ได้
ทำไมครับ
มันไม่คือ
มันไม่คือใช่ไหม
เออต้องสาวน้อยอย่างเดียว
ใช่ไหม
เออสุดยอดอยู่แล้วนี่ครับนักแสดงที่มีผลงานดีอีกหนึ่งคนครับพระเอกครับ ตัวจริงเขาหล่อมากนะคนนี้
โอ้ขอบคุณครับ
มันหล่ออยู่แล้วเอก เอกจริงๆสุดยอดอยู่แล้วแสดงก็เก่ง
พูดดี
โอเคครับบรรยากาศครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดนะครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ น้องหญิงหน่อยครับ
ป้าเอ็นเป็นช่องเอาเปาไหม
ครับป๋ามดนะครับบรรยากาศทั่วไปครับผม สวัสดีครับ